เลขขึ้นชัดมาก เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเสริมสิริมงคลประจำปี 2567 สำหรับสาวอีสานมหัศจรรย์ธัญญ่า อาร์สยาม ชัชยาทวินันท์ เจ้าของซิงเกิลใหม่ล่าสุดฮักปลงในสังกัด RS Music ที่อุ้มท้องโตถือโอกาสทำบุญบ้านย่านรามอินทรา จตุโชติ พร้อมชวนพี่น้องศิลปินทั้งต้นข้าว ลาดาอาร์สยาม ลาล่า ขวัญนภาเรืองสารี นุ้ย สุวีณาอาร์สยาม ซอยบอยอาร์สยาม และสามีหนุ่มอาโลมาร่วมจัดพิธีใหญ่ ทั้งรำบวงสรวง และถวายเสียงแด่องค์เทพเทวาปู่ย่าพญานาคที่เคารพศรัทธาด้วยความปลื้มปิติรับบุญกันทั่วหน้า โดยธัญญ่าให้สัมภาษณ์ว่างานวันนี้เป็นการทำพิธีไหว้ ทั้งเจ้าที่ที่บ้าน และปู่ย่าพญานาคที่เรานับถือค่ะที่ผ่านมา จะจัดเล็กๆ มีธัญญ่ากับพี่ลาล่าสองคนแต่พอมาปีนี้ปลื้มใจมากที่มีพี่ๆน้องๆศิลปินมาร่วมรำถวายกลายเป็นพิธียิ่งใหญ่ไปเลยค่ะก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงาน รวมถึงแฟนคลับทางบ้านเฮงๆปังๆรับพรรับโชคลาภมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ ทั้งนี้ธัญญ่ายังถือโอกาสจุดธูปขอเลขเด็ด ซึ่งก็ได้เผยตัวเลขให้เห็นแบบ3ตัวชัดๆ ส่วนใครจะมองเป็นเลขอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมเลยจ้า